กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วกะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กับบ่าวต่ายพาหาอยู่หากินอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ก็พามาหาอยู่หากินตอนกลางคืนพี่น้องเอ้ย มาเยือง แต่เยืองมาก็เห็นนกอันนี้เด้พี่น้อง นกเขา แต่มันอยู่ในฮัง เฮาสิบ่เอามันดอกทุกคน เด้ เห็นแต่หางมันอยู่ในง่ามไม้หั้นเลย โอ้ สงสัยมันสิมีไข่หรือบ่มีไข่ก็มีลูกพี่น้องเอ้ย แต่เฮาสิบ่เอา ไปหาเยืองเขียดต่อพี่น้อง อยู่ในต้นมะคอมเนาะ ตอนนี้ก็จับมาได้หลายโตเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เขียดเฮากะ นี่ อยู่ในกระตุกนี่เลย แต่กระตุกก็มันบ่ใสพี่น้อง มันบ่อยากเห็นเท่าใด เขียดก็เป็นเขียดน้อย บ่แม่นเขียดใหญ่ เต้นต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บอยู่ นี่เด้ มีทั้งเขียดน้อยเขียดใหญ่พี่น้อง หาเลาะตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาไปนี่แหละเนาะ สิได้หยังแน่ดอกพี่น้องเอ้ย นกก็บ่ยิงเอามันดอก ไปกับน้องหมาพุ้น น้องหมากะย่างก่อนเลย นี่พี่น้อง บัดนี้เฮาก็จะมาจับเขียดกันนี่พี่น้อง เขียดกึ๊บ อื้อหือ ตัวใหญ่เด้อทุกคน นี่ เป็นเขียดโม่ โอ้ย ไอ้หมอนี่ก็มานำอีก นี่ทุกคน เจออีกแล้ว แต่ว่ามันตัวน้อย ตัวนี้ ตัวน้อยก็เอาเนาะ นี่เจอเขียดน้อย ปึ๊บ อื้อหือ เรียบร้อย นี่เจออีกแล้วทุกคน ปึ๊บ อื้อหือ นี่ ขาวอ้วนๆเลย นี่ ได้จิกงจิหรีดพี่น้องเอ้ย นี่เห็นอีกแล้ว ปึ๊บ อื้อหือ จับได้แล้ว จับดีๆเด้พี่น้อง จับแน่นๆ มันมื่นเนาะ นี่ทุกคน เห็นอีกแล้ว ปึ๊บ จิ้งหรีด เห็นเขียดพร้อม นี่ เขียดกะเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ อึ๊บ อื้อหือ นี่เจออีกแล้ว ปึ๊บ อื้อหือ ตัวแดงๆ คล้ายๆ อึ่งเลยเด้พี่น้องเอ้ย นี่ทุกคน คันบ่เบิ่งดีๆ นี่บ่เห็นพี่น้อง เอ้ย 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 สิหลุดไปเลย นี่ ตัวน้อยๆ พี่น้องเอ้ย เขียดน้อย นี่ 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 นี่แน่ ได้แล้ว นี่ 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 เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว นี่ แจ๋วเลย อู้ย เลย เลย นี่ นี่ อู้ เกือบเหยียบ อื้อหือ เรียบร้อย ตัวใหญ่เลย งามๆ นี่เจออีกแล้วพี่น้อง อื้อหือ โอ้ย ตัวน้อยเกินพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเจออีกแล้ว ฮึบ อื้อหือ เรียบร้อย นี่เจออีกแล้ว ฮึบ อื้อหือ เรียบร้อย นี่ทุกคน จุ๊บปึ๋ง เรียบร้อย จุ๊บปึ๋ง เรียบร้อย วันนี้อากาศบ่ค่อยฮ้อนปานใดพี่น้องเอ้ย แต่เขียดนี่เฮาสิบ่เอาเลยทุกคน นี่ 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 ไอ้เจ้าตัวนี้ตัวสกัด มันขิวเนาะ บ่เอาพี่น้อง จุ๊บปึ๋ง เรียบร้อย นี่ สังเกตดีๆ พี่น้อง เห็นโลดนี่ ปึ๊บ มันลี้ตัวน้อยๆ หาบ่อยากเห็นเนาะ นี่ทุกคน ฮึบ ฮึบ นี่มันสิแตกต่างกับดินน้อยหนึ่งพี่น้อง เห็นดิ มันซ่อนอยู่แถวขี้ดินนี่ เจออีกแล้วพี่น้อง เบิ่งคักๆ พี่น้องเอ้ย คืออึ่งบ่พี่น้อง เฮาว่าคืออึ่ง อึ่งน้อย <laughs> แต่อันนี้มันเป็นพันธุ์ของมันพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่ง 2 ปีก็ส่ำนี้คือเก่า นี่ไอ้หมอนี่มาซ่อนอยู่นี่ เขียดโม่พี่น้อง เฮ็ดปุ๊บ เรียบร้อย ນີ້ເຮົາເຈີອີກແລ້ວ ປຶບ ຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ເຫັນອີກແລ້ວ ຈິຫຼີດ ປຶບ ຈັບເລີຍ ຈິຫຼີດກໍເອົາ. ນີ້ທຸກຄົນ ຈິງຫຼີດ ນີ້ເຈີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄຊໃຫຍ່ ປຶບ ນີ້ເຈີອີກແລ້ວ ຕົວໃຫຍ່ ປຶບ ເຈີອີກແລ້ວທຸກຄົນ ນີ້ ປຶບ ນີ້ທຸກຄົນ ປຶບ ນີ້ໂຕນີ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຄັນເບິ່ງບໍ່ດີນີ້ບໍ່ເຫັນ ປຶບ ນີ້ ນີ້ ປຶບ ຄັນເບິ່ງບໍ່ດີນີ້ບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປຶບ ຄັນດູບໍ່ດີບໍ່ເຫັນ ນີ້ ປຶບ ນີ້ ປຶບ ສວຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ປຶບ ຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້ໂຫ ໄອ້ເຈົ້ານີ້ຢູ່ໃນກອງຂີ້ຄວາຍອີກ ຂີ້ຄວາຍແຫ້ງ ຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈິງຫຼີດ ຈັບ ຈິງຫຼີດເຮົາໄດ້ຫຼາຍຕົວແລ້ວ. ນີ້ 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 ປຶບ ນີ້ເຫັນອີກແລ້ວທຸກຄົນ ປຶບ ກຳລັງໂຜ່ຫົວອອກມາແຕ່ຫຍ້າ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນອີກແລ້ວ ຈິງຫຼີດນີ້ ຈິງຫຼີດດຳ ນີ້ ປຶບ ນີ້ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ນີ້ ຕົວນີ້ຄືຂຽດຂາຄຳເດີທຸກຄົນ ປຶບ ນີ້ ຂາມັນຊິເປັນແບບນີ້ ຂຽດຂາຄຳ ບາງໂຕມັນຊິເຫຼືອງພີ່ນ້ອງ ນີ້ໂຕມັນບໍ່ທັນໃຫຍ່ເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃຜເຫັນແດ່ພີ່ນ້ອງ ຂຽດໂມ້ ນີ້ ໂອ້ໂຫ ແບບກົມກືນເລີຍນະ. ນີ້ ນີ້ເຫັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປຶບ ຮຽບຮ້ອຍ.
ນີ້ ປຶບ ຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ ປຶບ ຮຽບຮ້ອຍ. ຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປຶບ ຮຽບຮ້ອຍ. เจอแล้วทุกคน นี่ ອຶບ ນີ້ເຈີອີກແລ້ວທຸກຄົນ ປຶບ. ຄິດເຫັນສະໄໝແຕ່ກີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນສະໄໝເປັນເດັກນ້ອຍ ຫາຂຽດແບບນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ມີໄຟໂຄມເນາະແຕ່ກີ້. ໂອ້ຍ ໄຟໂຄມດວງດຽວພີ່ນ້ອງ ໄປຄຸບກັນສອງສາມຄົນ ແຕ່ວ່າຂຽດມັນຊິຫຼາຍກວ່ານີ້ເນາະ. ໄປຄຸບ ເອື້ອຍເປັນຜູ້ເຍືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນ້ອງແພເປັນຜູ້ເຍືອງ ແມ່ນ້ອງແພເປັນຜູ້ເຍືອງ ກໍບອກ ເອົານະແມ່ ເຫັນບາດໃດກໍເອົານະແມ່. ແມ່ນ້ອງແພບອກ ເອົານະແມ່ ເອົານະແມ່ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນເຍືອງເຫັນບາດໃດກໍແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄຸບປັບ ຄຸບປັບ ພໍເອື້ອຍເຫັນແມງຕົດໝາໃຫ້ນ້ອງຄຸບອີກ ຄຸບປັບໂລດ ມັນຕົດປູດອອກມາ ເໝັນເໝັນ <laughs> ຮຽບຮ້ອຍ. ວ່ານ້ອງກໍມືໄວເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄຸບປັບ ຄຸບປັບໂລດ. ຄັນຄຸບຊ້າກໍນານໄດ້ຫຼາຍເນາະ ຕ້ອງຄຸບໄວໆພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າແຕ່ກ່ອນມັນຫຼາຍຂຽດ. ອຸ້ຍ ຂຽດຈິກ ຂຽດເຈົ້ານີ້ມັນຊິຂິວພີ່ນ້ອງ ຂຽດອັນນີ້ ຂິວສ່ວນມາກ ເຂົາຊິບໍ່ເອົາກັນກິນ ເຂົາຊິບໍ່ນິຍົມກິນກັນ. ຫາກສ່ວນຫຼາຍກໍໂຕໃຫຍ່ ກໍມີຄົນກິນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຖະຫຼອກໜັງມັນອອກເນາະ ແລ້ວກໍໄປຕາກຍ່າງ ຫຼືວ່າບາງຄົນກໍປີ້ງກິນເລີຍ. ເຈີອີກແລ້ວ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ປຶບ ພີ່ນ້ອງ ເຫັດຂາວ ໂອ້ ນີ້ ດອກສວຍໆເລີຍ ໜາຕຶດປຶດ. ນີ້ ເຫັດຂາວຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຸ້ຍ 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 ເຮີ້ຍ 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 ຈັບບໍ່ຢູ່. ປຶບ ປຶບ ຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໄປຫຼາຍເຕີບ. ເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ນີ້ ມີແຕ່ຂຽດທັງນັ້ນ.
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍຢູ່ພໍກິນຢູ່ດອກ. ໂອເຄ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໄປຫຼາຍເຕີບຢູ່. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລາະກັບບ້ານບາດນີ້. ມີແຕ່ຂຽດນ້ອຍຂຽດໃຫຍ່ ຂຽດໂມກກໍມີ. ນີ້ເຫັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຫັນນົກສອງສາມຕົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າມັນມີແຕ່ມັນຢູ່ ມັນໄຂ່ເນາະ ມັນໄຂ່ມັນອອກລູກຕິພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຢູ່ໃນຮັງ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົາມັນເນາະ. ເຫັນສອງສາມໂຕພີ່ນ້ອງ ສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ນົກຢູ່ໃນຮັງ ກໍເລີຍບໍ່ເອົາ ປ່ອຍໃຫ້ມັນອອກລູກ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ກໍເອົາມາແກງ ນີ້ ແກງໃສ່ຜັກດ່າງຂົມເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ຂຽດນ້ອຍ ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທາງແມ່ເພິ່ນກຳລັງກິນພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ລາໄປກ່ອນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.